สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อเรื่องไส้กรอกกันนะคะ ค่ะ ไส้กรอกของญี่ปุ่นนะคะ นอกจากมีไส้กรอกหมูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไม่ทานหมูนะคะ ตัวข้าพเจ้าก็จะมาแนะนำนี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็ถ้าเป็นตัวสีแดงเนี่ยนะคะ จะเห็นขายตามทั่วไปนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไส้กรอกปลานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเห็นได้เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวสีแดงเนี่ยนะคะ ไส้กรอกปลานะคะ เป็นซอสเซจปลานะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ก็เป็นไส้กรอกปลาเช่นกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะไปซื้อที่ เหมือนกับ ที่เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้มีตาม ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเท่าไหร่อะค่ะ นะคะ ค่ะ เป็นปลาเมกะ ชิกิ อ๋อ ปลาดาบมั้งคะ น่าจะประมาณนั้น ถ้าไม่ผิดนะคะ ส่วนตัวที่3นะคะ ตัวที่3สีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ก็คืออิกะนะคะ ค่ะ เป็นปลาหมึกค่ะ เป็นไส้กรอกปลาหมึกนะคะ ค่ะ ค่ะ ซอสเซ ฟูจิซอสเซค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคราวนี้ว่า เดี๋ยวข้าพเจ้านะคะ จะชิมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวสีแดงตัวนี้นะคะ ส่วนมากจะ เนี่ยค่ะ มีขายตามทั่วไปนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต สีแดงจะราคาไม่แพงนะคะ ซอสเซจ ค่ะ ตัวที่2นะคะ นี่ก็จิกิ ตัวที่3อิกะนะคะ ปลาหมึก โดยส่วนตัวนะคะ สามรส รสชาติต่างกัน โดยส่วนตัวชอบตัวสีน้ำเงินมากที่สุดนะคะ รสชาตินะคะ จะอธิบายยังไงดีล่ะ คือ รสชาติก็คือ รสชาติ ซอสเซจเหรอคะ มันต่างกันนะคะอธิบายไม่ถูกอือฮึ ค่ะ อาจจะแบบว่าแล้วแต่ท่านเพื่อนๆชอบนะแต่ถ้าว่าปุ๊บทานปุ๊บให้อร่อยเลยเนี่ยนะคะก็ ถือว่าอร่อย อร่อยค่อนข้าง ไม่ถึงว่าปุ๊บอร่อยเลยไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าทานแทนที่ว่าไม่คนที่ไม่ทาน หมู อะไรอย่างนี้ได้อะค่ะก็เดี๋ยวก็ข้าพเจ้าก็นำมาผัดมาทอดนะคะ ก็มาทำแทนกันได้นะคะค่ะแต่ว่าถือใช้ได้นะคะแต่โดยส่วนตัวข้าพเจ้าชอบสีน้ำเงินนะคะตัวนี้มากที่สุดค่ะค่ะ ก็มาแนะนำเนี่ยค่ะเพื่อนๆถ้าเห็นเป็นหน้าซองอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นซอสเซจ ปลานะคะสองอันนี้นะคะเป็นปลาตัวนี้เป็น ตัวนี้นะคะเป็นปลาหมึกค่ะ ค่ะก็เลยมาแนะนำ อาหารนะคะอีกแบบหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะสวัสดีค่ะ